เจ้าหน้าที่เตรียมอาหารให้บุญเย็นแล้วนะ เตรียมตัวพร้อมอาหาร อาหารพร้อม มีพร้อมสับนะครับเก็บเสบียงเรียบร้อยตอนนี้เตรียมหญ้า ในการเดินทางนะครับ เผื่อเขาหิวก็จะได้กินครับ เตรียมของไว้รถหนึ่งรถปิกอัพนะครับ เตรียม เสบียงต้นข้าวต้นหญ้าอ่อนนะครับ หญ้า หญ้าอ่อน กล้วยนะครับ พร้อมนะครับบุญเย็นรอสักครู่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะทำพิธีนะครับ แต่รถนี่เริ่มจะพร้อมแล้วนะครับผม ตามอัปเดตต่อไปครับผม ยังไงควานชุดใหม่มีสี่ท่านใช่ไหม
มีห้า
มีห้าใช่ไหม โอ้สาธุสาธุ
รถสไลด์ดึงขึ้นเลยครับ
ตอนนี้เตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะ เตรียมโซ่แล้วนะเตรียมโซ่แล้ว เตรียม เขาจะดึงโซ่ขึ้นเลยนะ ตอนนี้มากด้วยทัพนักข่าวนะครับ ยูทูบเบอร์ เยอะอยู่นะ
แห่งกำลังใจจริงๆเพราะว่าตอนเย็นที่มา เข้าไปโอบกอด ความช้างให้กำลังใจก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เมื่อสักพักเราก็จะเห็นนะครับ ความรู้สึกของ คุณหมอที่ พูด คุณหนูนานะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอขอบคุณคุณหนูนาที่มาช่วยนะครับในครั้งนี้เนาะเพราะว่าปู่เหมาก็อาจจะนะครับ ดูแลไม่ทั่วถึงแล้วก็ รู้สึกสบายใจ ที่ คุณหนูนานะครับได้มา นำบุญเย็นไปอยู่ด้วย
ตอนนี้เตรียม ตอนนี้เตรียมแล้วนะ
นี่ครับ เชื่องมากนะครับ ไม่มีปฏิกิริยาถึงความก้าวร้าวเลยนะครับเชื่องมากนะครับ แต่เมื่อสักพักเราก็จะเห็น
แต่แต่ดู ดูดูดูในอกเขานะเขาสั่นสะท้านอยู่นะที่มาหน่ายดู ในอกเขานะสั่นสะท้านดู
เราก็จะเห็นปู่เหมากำชับทางควานเนาะบอกว่ายังไงก็อย่าประมาทนะ
ใครเห็นนะในอกเขาสั่นสะท้านอยู่นะทุกคนนะ
เขา ดูจะเชื่องแต่เขา
หัวใจเขาเต้นแรงนะ
ไม่อยากประมาทนะครับแล้วก็
หัวใจเต้นแรงนี่ที่ผมซูมให้ดูนะ
ยังมีความผูกพันกับเจ้าของเดิมที่เป็นผู้หญิงที่วัดสมานนะครับ
ตัวเขาจะสั่นอยู่นะ
เขาจะรักคนอย่างนั้นมากนะครับผมว่าอย่างนั้น
เพราะว่า
นี่
เขาถูกเปลี่ยนมือแล้วนะครับ
ก็เป็น อีกหนึ่ง วินาทีนะครับแห่ง ด้านหลังกันนะครับ ก็ นะ เจ้าของนะครับปู่เหมาก็ยังมีความห่วงใยนะครับมีความห่วงใยมีความเจตนานะครับก็ ขอขอบคุณ ทาง
กำลังจะเคลื่อนย้าย
คุณหนูนานะครับที่มา
พังบุญเย็นขึ้นรถนะครับรถสไลด์นะครับ
รับไปดูแลต่อ เพราะว่าแม้ไปอยู่กับคนอื่นเนาะก็ไม่อยากให้ไปลากไม้หรือว่าไปทำการหนักนะ แต่ คุณหนูนาการันตีได้ว่าเออจะเลี้ยงแบบธรรมชาติที่ ปางช้างที่ เชียงใหม่นะครับจะดูแลอย่างดีนะครับ ทำให้ปู่เหมาสบายใจแล้วก็ นะฮะ เห็นความ ขอบคุณนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ดีใจ นะครับที่ คุณหนูนาช่วยเหลือนะรับบุญเย็นไปดูแลต่อนะครับพอพันก็อายุมากแล้ว ครับนี่ฮะกำลังจะเอาบุญเย็นขึ้นรถนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ปลดโซ่แล้ว การที่เรามัดโซ่นะครับก็อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยเนาะหลายคนก็คง
เพื่อความปลอดภัยครับ เพราะ
ได้ยินข่าวอยู่นะครับ
เพื่อพ้นความปลอดภัยของควานนะครับ
นี่ ของควานของผู้ที่มา
ผู้ที่มาให้ความช่วยเหลือ
ตรงนี้นะครับ
ถอยออกนะถอยออกนะ ระวังนะ ครับ
ยอม ยอมขึ้นแล้ว ยอมขึ้นแล้วครับ ยอมขึ้นทีวีแล้ว
อ่าสาธุครับพังบุญเย็นขึ้นบ้านใหม่จ้า ขึ้นแบบง่ายดายครับผม อ่าบุญเย็นมีคนดูแลใหม่แล้วนะ อ่าขึ้นเรียบร้อยโอ้ มาก็ได้กล้วยเลย ขึ้นรถเรียบร้อยจ้าเคี้ยว มือล้วงหญ้าแล้วนะ ไปหาคนคุณ
เขาเล็บเขาเล็บเขาเล็บกระแทกเอาหน่อยกระแทกเอาหน่อยเข้าเล็บเข้าเล็บ กระแทกเอาหน่อย
อุ้ยไม่ได้แก้มัดแล้วคุณเย็นเขาจะกินได้เหรอ เขาแกะได้ใช่ไหม
เขาแกะได้ครับเป็นเป็นตอกเขาแกะได้จ้ะ เขา เขาแกะได้อยู่ครับ
แกะได้ไหม
เขาเขาแกะได้อยู่ครับ เขาจะใช้ปากกัดทีเดียวแตกออกเลย
แกะหมดเลย
ครับผม อ่า ไปบ้านใหม่แล้วนะครับพังบุญเย็นขึ้นรถสไลด์เรียบร้อย นะครับทุกคนให้กำลังใจพังบุญเย็น สาธุครับขอบคุณหนูนาครับผมสาธุครับผม สาธุจ้า
ให้ไปอยู่ที่สบายแล้วนะครับให้ไปอยู่ที่สบายแล้วนะครับ ให้อยู่ที่สบายแล้วไม่ได้ไม่ได้ขาย ที่ลำบากกัน อยู่ที่สบาย เกี่ยวหญ้าให้ช้างนะครับ
เย็นไม่ต้องกลัวนะลูก เดี๋ยวเดินทางนะคะ ไปอยู่ที่สบายนะลูกนะ
ได้ยินเสียงของ คุณเย็นไม่ต้อง ก็เหมือนกับคุณเย็นเขารับรู้ว่า ที่โลกที่นี่ก็ ก็เป็นการ
สาธุครับสาธุครับเดินทางปลอดภัยครับทางบุญเย็นแม่บุญเย็นจ้า สาธุครับพี่เอ่อพี่ดวงจันทร์คุณแบงค์ครับผมคุณเตือนใจสาธุครับ ที่มาส่ง พังบุญเย็นนะครับขอบคุณทุกคนที่มาส่งพังบุญเย็นนะครับ สวัสดีจ้าคุณกระท่อมชุมพร เค เอส นะจ๊ะ มาส่งพังบุญเย็นสาธุนะครับ
ลูก เด็กดีนะลูก
ภาพและเสียงชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้
คุณแม่จะคล้องพวงมาลัยนะครับ คุณแม่จะคล้องพวงมาลัย ให้พังบุญเย็นนะครับ
กำลังจะ ยื่นพวงมาลัยนะครับ คล้องให้กับบุญเย็นนะครับในการเดินทางในครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออธิษฐานแป๊บนึง
สาธุสาธุ สาธุสาธุนะครับ สาธุ สาธุอ้าว ชีวิตไปแล้วนะครับพังบุญเย็นเดินทางปลอดภัย ใหม่
ไม่ต้องตกใจลูก
รับรู้แล้วรับรู้แล้วจ้า
ไม่ต้องตกใจนะลูกนะ
ของพวงมาลัยให้รับรู้เลย
ให้กันเราเป็นกำลังพวกกันคน
เรียบร้อยแล้วนะครับพังบุญเย็นเดินทางปลอดภัย ทุกคนมาส่งพังบุญเย็นหมด ให้กำลังใจนะครับไปอยู่บ้านใหม่นะครับ เก็บฟ้าท้ายแล้ว
นี่ขอนี่ผมมีสะอาด
เก็บฟ้าท้ายแล้ว
ขอยืมไปใช้สะอาด ผมเอา ครับผมครับ ไม่ได้ออกมา
สาธุ
นี่ใน ยูทูบ หลายหลาย
สไลด์เขาแล้วนะครับ
กดเป็นแบบบลูทูธเลย
เขากดรีโมทครับตัวเนี้ยเนี่ยการควบคุมของรถ
อ๋อนี่คนควบคุมอยู่นี่นะครับ
เนี่ยอยู่ที่รีโมทเนี่ยอยู่อยู่ที่ เจ้าหน้าที่เขานะครับ เป็นรีโมทนะครับโอ้โหทันสมัยมาก โอ้โหนานๆจะได้นั่งรถหรูๆอีกทีนะ แม่พังบุญเย็น เดินทางปลอดภัยคำพูดมองไม่เด้อพังบุญเย็นเด้อ แม่ เอฟ ซี ก็ส่งให้กำลังใจให้เป็นร้อยๆเลย ให้กำลังใจควานช้างด้วย
ครับผมครับ
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยคำคุณเพิ่นเด้อ เดินให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อแม่พังบุญเย็น อืม มีพี่น้องมีญาติญาติมียูทูบเบอร์มาส่งนะครับ ทุกคนนะครับให้กำลังใจ เดินทางปลอดภัย ตอนนี้รถกำลังสไลด์ขึ้นไปนะครับ อืม อ่าดูทะเบียนรถนะครับ พังวันเย็น ดูทะเบียนรถก่อน อ่าดูทะเบียน
ฮะ
อ่าทะเบียนรถนะจ๊ะ
ยังขาดอันแม่แม่อยู่เดียวกันมีแม่แม่เฮ็ดให้สิเอาอยู่
ก็หนึ่งเจ็ดเก้าแปดศูนย์แปด ไม่ได้ให้หวยนะไม่ได้ให้หวยนะ ไม่ได้ให้หวยนะนี่ทะเบียนรถนะครับส่งบุญเย็นพังบุญเย็นนะครับ
เจ็ดหนึ่งเก้าแปดศูนย์แปดนะคะแม่แม่
อืม
ส่งแล้วเด้อทะเบียนรถนะคะ
ส่งให้แล้วส่งให้แล้วอ่า ส่งให้แล้วแม่แม่ก็อยากเห็นทะเบียนรถก็ส่งให้แล้วนะ อ่าขอให้โชคดี
เออเฮ็ดกระเช้าเอา
แคปไปเลยแคปไปเลย
ครับสวัสดีทุกท่านขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ถอยเข้าไปอยู่ร่มนี้ก็ได้ครับ
เอาถอยก่อนบ่
ก็ขอบคุณควานช้างนะครับทุกท่านทุกคนนะครับนี่นะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน อย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆก็ได้มาร่วมด้วยช่วยเนาะ
เก้าแปดศูนย์แปดนะครับทะเบียนรถนะครับอ่าถอยเข้าร่มก่อนก่อนเดินทางเตรียมความพร้อมรับประทานอาหาร นะครับ หมุนล้อตรงหมุนล้อตรง หมุนล้อตรงอ่ามาถอยยาวเลยครับ ได้จ้าได้จ้าถอยเข้ามาเลยแบบปลอดภัย เออทางเงินเย็นอาหารพร้อมอะไรพร้อมหมดทุกอย่าง แม่จะเดินทางไปเชียงใหม่แล้ว เข้าร่มก่อน สาธุสาธุครับแม่พังบุญเย็นสาธุจ้า สาธุครับ อีกอีกสักครู่เขาจะเดินทางไปเชียงใหม่นะครับพักรถก่อนแป๊บหนึ่งเตรียมความพร้อมนัดแนะ จะจอดตรงไหนตอนนี้เขานัดแนะกันอยู่ว่าจะจอดตรงไหนนะครับ จอดที่พักตามนัดหมาย เหนื่อยก็ต้องจอดพัก เก้าแปดศูนย์แปดทะเบียนรถนะครับ รถช่วยช้างนะครับ รถกู้ภัยช่วยช้างนะครับสำหรับเคลื่อนย้ายช้าง เป็นระบบไฮดรอลิกทันสมัยมากนะครับ ช้างไม่ต้องขึ้นแท่นเนี่ยเดินเดินมาหล่อๆสวยๆ แล้วก็ขึ้นได้เลย
สมหวังสมหวังไปติดเครื่องให้หน่อย สมหวัง สมหวังไปเปิดเครื่องหน่อยเขาจะเอาน้ำฉีดช้าง
รดน้ำช้างหน่อยครับน้ำ
ก่อนเดินทางก็รดน้ำมาก่อนใช่ไหม
แปดศูนย์แปดนะครับทะเบียนรถ
เอาแคปไปเลยทะเบียนรถอ่ะเปิดให้ก่อนอีกทีหนึ่งอ้าวแคปไปเลย เผื่อมีโชคมีลาภกันนะครับทุกคน ดูซิ อ่าเอา เอาอยู่สักนิดหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนไม่ทันแคปไม่ทันนะ เก้าแปดศูนย์แปดรถสระบุรีนะครับเคลื่อนย้าย ช้างนะครับทะเบียนรถที่สระบุรี ทันสมัยมากรถ เป็นรถสไลด์นะ เนี่ยทันสมัยมากเลื่อนลงมาเลย แล้วก็ดึงกลับ ตอนนี้ ให้น้ำน้องก่อน ให้น้ำน้องเขากินน้ำอยู่ ครับ รถช้างก่อนรถพรมช้างรถช้างก่อนให้เย็นๆ
ไปอยู่บ้านใหม่นะครับ โอ้ขอบคุณจริงๆเลยไม่รู้จะหาสรรคำไหนมาตอบแทนเนาะ ขอบคุณนะครับวันนี้นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับส่งบุญเย็น ไปอยู่บ้านใหม่นะครับก็เห็นว่าไปอยู่ที่เป็นป่าธรรมชาตินะครับ แต่จะมีกักบริเวณ บริเวณที่กว้างเป็นป่าธรรมชาตินะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ นี่นะครับที่เข้ามาพูดคุยเนาะ เป็นประวัติเป็นประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่เปิด YouTube มามีวันนี้วันแรกนะครับที่มี แม่ๆเข้ามาให้กำลังใจถึง สามพัน กว่านะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับลุงนนท์เดี๋ยว เอ่อ ไลฟ์สดอยู่ครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวโทรกลับนะครับลุงนนท์
ทันสมัยมากครับ ถ้าของเราได้แบบนี้บ้างคงดีเนาะ
ถึงเวลา ส่งพังบุญเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้รถกำลังเคลียร์นะมีเจ้าหน้าที่ นำทางนะ รถเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเคลียร์พื้นที่ให้เดินทางให้ความปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยจ้าพังบุญเย็น เดินทางปลอดภัยจ้าพังบุญเย็น รถออกมาแล้วนะ ทุกคน เดินทางปลอดภัยจ้าเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัยครับผมเดินทางปลอดภัย ครับผม พังบุญเย็นเดินทางปลอดภัยจ้า เดินทางปลอดภัยนะครับพังบุญเย็นสาธุสาธุคนที่ไถ่ชีวิตก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ มีรถเจ้าหน้าที่อยู่ด้านนอกนะก็คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับ สาธุนะครับพังบุญเย็น เดินทางปลอดภัยครับพังบุญเย็น เป็นเสร็จสับภารกิจนะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากๆที่มาติดตาม ร้อนมากเลยตอนนี้ไลฟ์ไลฟ์สดนี่ร้อนมากเลย นะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับเพราะว่าเครื่องร้อนมากนะฮะมันจะตัดแล้วนะ เออไปดีจ้าไปดีสาธุครับขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับร้อนมากเลยเดี๋ยวลงไม่ทัน เดี๋ยวมันจะตัดก่อนนะครับทุกคนดูย้อนหลังให้ด้วยนะครับคนไหนยังไม่ได้ติดตามช่องก็ติดตามช่องให้ด้วยนะครับเรายังติดตาม
ไม่ได้
ทุกอย่างอยู่นะครับ
ติดตามบุญเย็นได้ทางช่องไหน เอ่อ
ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับ
ที่เฟซบุ๊ก คุณหนูนานะครับจะมีการอัปเดตเรื่องราวของบุญเย็นตลอดนะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ของ คุณหนูนานะครับ จะมีเรื่องราวเนาะ หลายคนก็คงรู้ชื่อจริงเนาะ ของคุณหนูนา ชื่อจริงนะจริงๆนะครับ ก็ เข้าไปติดตามทางเพจ ทางเฟซบุ๊ก ของคุณหนูนาครับ